ครับข่าวต่อมาเกี่ยวข้องกับนายกอิงหรือว่าคุณแพทองธารชินวัตรนะครับ
ครับ
เนื่องจากนิตยสาร TIME นะครับได้ให้เธอนั้นเป็นหนึ่งในผู้ทรงอิทธิพลรุ่นใหม่นะครับในทำเนียบที่เรียกว่า หนึ่งร้อย Next นะครับรายงานรายละเอียดเป็นอย่างไรเชิญติดตามจากคุณเยี่ยมยุทธสุทธิฉายาครับ
ครับก็ถือว่าเป็นปีที่สองนะครับที่คนการเมืองของไทยติดลิสต์อันดับนี้นะครับโดยในปีนี้ก็คือนายกแพทองธารชินวัตรนะครับร่วมกับนักกิจกรรมด้านความหลากหลายทางเพศอายุ สิบเก้า ปีอีกท่านหนึ่งครับที่ติดอันดับร่วมกับผู้สร้างปรากฏการณ์ทั้งในแวดวงบันเทิงเทคโนโลยีรวมถึงแวดวงกีฬาจากทั่วโลกเลยครับ โดยงานเลี้ยงรับรองผู้ที่ได้รับการยกย่องจาก TIME ครั้งนี้นะครับจะมีขึ้นที่มหานครนิวยอร์กในเดือนตุลาคมนี้ซึ่งยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่านายกของไทยนั้นจะเดินทางมาร่วมงานหรือไม่ บทความของ Time หนึ่งร้อย Next นะครับซึ่งเป็นการจัดลำดับที่เรากำลังพูดถึงอยู่นี้อธิบายถึงคุณแพทองธารสั้นๆครับในฐานะผู้นำประเทศที่เป็นผู้หญิงและมีอายุน้อยที่สุดที่ทวีปเอเชียเคยมีมาครับ เป็นผู้ที่มีคุณพ่อคุณอาและอาเขยเคยดำรงตำแหน่งเดียวกันมาก่อนและจบลงด้วยการถูกยึดอำนาจหรือว่าปลดลงจากตำแหน่ง โดยไทม์ระบุว่าหากคุณแพทองธารหลบเลี่ยงมรดกของครอบครัวในเรื่องการถูกกำจัดในทางการเมืองเธอก็ต้องหาทางดำเนินนโยบายเศรษฐกิจใหม่ๆไปพร้อมกับการสร้างความสงบเรียบร้อยในกลุ่มอำนาจในชาติซึ่งไม่ชอบใจการขึ้นมาของตระกูลการเมืองชินวัตร Time หนึ่งร้อย Next ที่มีการจัดอันดับปีนี้เป็นปีที่ห้านะครับคือการนำเสนอผู้ทรงอิทธิพลที่ไม่ต้องเขาพูดว่าไม่ต้องรอนานในช่วงอายุไขในการสร้างความเปลี่ยนแปลง
ความคิดเห็น
และไม่กระหายใคร่เคารพระเบียบเก่า
เพื่อร่วมกันพัฒนาประเทศ
ด้วยการทำตามโครงสร้างอำนาจดั้งเดิม
ให้ก้าวไปข้างหน้า
และเส้นทางที่พิสูจน์แล้วว่าสามารถสร้างอิทธิพลได้ในอดีต
ด้วยกันอย่างมั่นคง สำหรับวัน
โดยชื่อของนายกไทยคนปัจจุบันนั้นอยู่ในกลุ่มของผู้นำครับนอกจากนั้นยังมีรายชื่ออื่นๆอยู่ในกลุ่มศิลปิน
พิธีรับพระบรม
ผู้สร้างปรากฏการณ์นักรณรงค์และผู้สร้างนวัตกรรม อย่างที่ผมเกริ่นไปเมื่อสักครู่ครับนอกจากคุณแพทองธารแล้วคนไทยอีกคนก็คือคุณปลายฟ้าเคียวกะโชติรัตน์คือนักเขียนและนักกิจกรรมชาวไทยที่ติดโผในฐานะผู้สร้างปรากฏการณ์จากการที่เข้าไปพูดในสภาเพื่อสนับสนุนกฎหมายสมรสเท่าเทียมในวัย สิบเก้า ปีครับ เธอกล่าวกับ TIME ว่ารู้สึกเหมือนแบกน้ำหนักของคนเจนซีไว้บนบ่าในการแสดงเห็นว่ารัฐสภานั้นเป็นของประชาชนจริงๆสองชาวไทยถูกกล่าวถึงเคียงข้างคนรุ่นใหม่ที่น่าจับตามองจำนวนมากครับคุณรัตพลเช่นอเล็กซานเดอร์หวังผู้อยู่เบื้องหลังบริษัท Scale เอ ไอ หุ้นส่วนของบริษัทปัญญาประดิษฐ์ชื่อดัง OpenAI และเป็นผู้สร้างโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับการพัฒนาเทคโนโลยี เอ ไอ ครับนอกจากนั้นก็ยังมีชื่อของศิลปินดาวรุ่งชาวอเมริกันซาบรีนาคาร์เพนเตอร์ และนักกีฬาว่ายน้ำชาวแคนาดาซัมเมอร์แมคอินทอชที่กวาดสามเหรียญทองในกีฬาโอลิมปิกที่กรุงปารีสและแอนนาซาวาอินักแสดงหญิงชาวญี่ปุ่นที่คว้ารางวัลเอมมี่สาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมสาขาดราม่าเมื่อไม่นานมานี้ครับ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือผู้เขียนบทความแนะนำผู้ที่ติดอันดับครับ ซึ่งมีทั้งผู้เขียนจากนิตยสาร TIME เอง แล้วก็มีบุคคลที่มีชื่อเสียงจำนวนมากครับ เช่นจัสตินทรูโดที่เป็นนายกของแคนาดา แซมอัลต์แมนที่เป็น ซี อี โอ ของ OpenAI เจเน็ต เยเลนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐ รวมถึงนักแสดงและโปรดิวเซอร์รางวัลเอมมี่ฮิโรยุกิซานาดะครับโดยในปีที่แล้วคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็ได้รับเลือกให้อยู่ในรายชื่อของ Time หนึ่งร้อย Next ในฐานะผู้นำเช่นเดียวกัน โดยเขาเดินทางมาร่วมงานเลี้ยงในนครนิวยอร์กและพบปะชุมชนชาวไทยในสหรัฐ นั่นก็คือความเคลื่อนไหวของนิตยสาร TIME กับการจัดอันดับบุคคลทั่วโลกครับคุณรัฐพล